ทุกคนดูอะไรนี่ค่ะ เราเจอ เราเจออาหารแช่แข็งสองตัว นี่เขาไปทำอะไรกันในนั้น ฮะ หนูไปทำอะไรในตู้เย็นคะ ทั้งสองคนเลย ไปทำอะไรในตู้เย็น หืม ทำอะไร ร้อนเหรอ <laughs> อยู่แบบนี้ไม่ได้นะ ออกมาไหม ออกมาเปล่า หนูจะอยู่ในนี้กันไม่ได้นะ ซูโม่ลงมาเร็ว โอเค พี่ชี้ ชี้ขา ออกมาไหมคะ อืม ออกมาไหมคะ ออกมาเนาะ ออกเปล่า ออกเปล่า อยู่อย่างนี้ไม่ได้ ซูชิขา ซูชิมา ซูชิ เอาขนมมา มาเร็วเร็วเร็วเอาขนมดีกว่า ไม่เอาเหรอ ทุกคนล้างออกจากตู้เย็นมากลายเป็นหมาน้ำแข็งแล้วค่ะซูโม่ตอนนี้ ร้อนจนหน้าแหลมหมดแล้วลูก ไม่สนใจจริงๆหรอ bye bye กันเร็ว bye bye หน่อยเร็ว bye bye หน่อย ไม่เอา ง่วงนอนเหรอคะ bye bye นะคะทุกคน เจอกันคลิปหน้าค่ะ